บทภาวนา 14 กุมภาพันธ์ สะท้อนตนเอง การนมัสการที่เสียสละ พระคำนำทาง มาระโกบทที่ 14 ข้อ 3 ถึง 9 ระหว่างที่พระองค์ประทับที่หมู่บ้านเบธานี ในบ้านของซีโมนคนที่เคยเป็นโรคเรื้อน ขณะเมื่อประทับและเสวยอาหารอยู่นั้น มีหญิงคนหนึ่งถือผอบน้ำมันหอมนาราดาที่มีราคาแพงมากมาหาพระองค์ แล้วเปิดผอบเทน้ำมันนั้นชโลมลงบนพระเศียรของพระองค์ แต่มีบางคนไม่พอใจพูดกันว่า ทำไมถึงมาทำให้น้ำมันนี้เสียไปเปล่าๆ เพราะน้ำมันนี้เอาไปขายได้เงินมากกว่า 300 เดนาริอัน แล้วเอาไปแจกคนจนได้ พวกเขาจึงตำหนิหญิงคนนั้น พระเยซูจึงตรัสกับคนเหล่านั้นว่า อย่าตำหนินางเลย ไปกวนใจนางทำไม นางทำสิ่งดีสำหรับเรา เพราะว่าพวกท่านมีคนยากจนอยู่ด้วยเสมอ และพวกท่านจะทำการดีต่อพวกเขาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่พวกท่านจะไม่มีเราอยู่ด้วยเสมอไป หญิงคนนี้ทำสุดกำลังของนางแล้ว นางมาชโลมกายของเราล่วงหน้า ก่อนที่จะมีการฝังศพของเรา เราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่า สิ่งที่หญิงคนนี้ทำจะถูกกล่าวขวัญถึงไปทุกหนแห่งทั่วโลกที่มีการประกาศข่าวประเสริฐ เพื่อเป็นการระลึกถึงนาง ข้อคิด เรื่องราวของหญิงที่ชโลมพระเยซูด้วยน้ำมันหอมนาราดา เป็นบทสรุปที่งดงามและท้าทายสำหรับสัปดาห์แห่งการนมัสการของเรา การกระทำของนางคือภาพของการนมัสการที่แท้จริงในหลายมิติ เป็นการนมัสการที่เสียสละ นางทุบภาชนะ และเทน้ำมันที่มีค่าเท่ากับค่าแรงเกือบทั้งปี เป็นการนมัสการที่ไม่แคร์สายตาใคร นางถูกตำหนิอย่างรุนแรง แต่ก็ยังทำ เป็นการนมัสการที่สุดหัวใจ นางเททั้งหมดไม่ได้เทแค่ครึ่งเดียว และเป็นการนมัสการที่มาจากความเข้าใจที่ถูกต้อง พระเยซูตรัสว่านางทำเพื่อเตรียมการฝังพระศพของพระองค์ แสดงว่านางเข้าใจถึงพระราชกิจของพระองค์ลึกซึ้งกว่าสาวกคนอื่นๆ ในสายตาของสาวกบางคน ยูดาส การกระทำของนางคือความสิ้นเปลือง แต่ในสายพระเนตรของพระเยซู มันคือสิ่งที่ดีงามที่สมควรได้รับการจดจำไปทั่วโลก การนมัสการที่แท้จริงอาจจะดูเหมือนไม่สมเหตุสมผลในสายตาของโลก แต่เป็นการถวายสิ่งที่ดีที่สุดที่เรามีแด่พระเจ้า ผู้ทรงสมควรจะได้รับทุกสิ่ง การสะท้อนตนในวันนี้คือการถามตัวเองว่า เราได้ถวายน้ำมันหอมของเราแด่พระเจ้าแล้วหรือยัง เรื่องราว จิม เอเลียต มิชชันนารีหนุ่มผู้ยอมสละชีวิตเพื่อนำข่าวประเสริฐไปให้แก่ชนเผ่าออคาในเอกวาดอร์ เป็นตัวอย่างของชีวิตที่ถูกเทออกเป็นเครื่องบูชาแห่งการนมัสการ เขามีอนาคตที่สดใสรออยู่ในอเมริกา แต่เขาเลือกที่จะสละความสะดวกสบาย ความปลอดภัย และแม้กระทั่งชีวิตของเขาเองเพื่อพระคริสต์ ในบันทึกส่วนตัวของเขา จิมได้เขียนประโยคอมตะไว้ว่า "He is no fool who gives what he cannot keep to gain what he cannot lose." เขาไม่ใช่คนโง่ที่ยอมสละสิ่งที่เขารักษาไว้ไม่ได้ เพื่อจะได้รับสิ่งที่เขาจะไม่มีวันสูญเสีย ชีวิตของเขาในสายตาของโลกอาจจะดูเหมือนเสียเปล่า เหมือนน้ำมันหอมที่ถูกเททิ้ง แต่ในสายพระเนตรของพระเจ้า มันคือการนมัสการที่เสียสละ และเป็นกลิ่นหอมที่พอพระทัย การเสียสละของเขาได้จุดประกายให้มิชชันนารีอีกหลายพันคนทั่วโลก และในที่สุดชนเผ่าออคาทั้งหมดก็ได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์ การนำไปปฏิบัติ สะท้อนตนเอง น้ำมันหอมในชีวิตของคุณคืออะไร อาจจะเป็นเวลา เงินทอง ความสามารถ หรือความฝันของคุณ คุณได้เก็บไว้ในขวด หรือได้ทุบและเทออกเพื่อพระคริสต์ ทบทวนสัปดาห์ที่ผ่านมา มีการนมัสการด้านใดบ้าง ด้วยจิตวิญญาณและความจริง ด้วยท่าทีถ่อมใจ ด้วยชีวิตประจำวัน ด้วยความยำเกรง ด้วยความยินดี ด้วยความสุดใจ ที่คุณได้เติบโตขึ้น และด้านใดที่ยังต้องทูลขอพระเจ้าช่วย ตั้งมั่นใหม่ อธิษฐานและทูลถามพระเจ้าว่า มีสิ่งใดที่พระองค์ปรารถนาให้คุณเทออกเพื่อพระองค์ในสัปดาห์ที่จะถึงนี้ อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่เป็นการเสียสละเล็กๆ น้อยๆ ที่แสดงถึงความรักที่คุณมีต่อพระองค์ เขียนคำตั้งมั่นนั้นลงไป ส่งต่อ แบ่งปันเรื่องราวของหญิงที่ชโลมพระเยซู หรือเรื่องราวของจิมเอเลียตกับสาวกของคุณ ท้าทายให้เขาคิดว่าน้ำมันหอมในชีวิตของเขาคืออะไร และเขาจะใช้มันเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้อย่างไร คำถามเพื่อการไตร่ตรอง การนมัสการของฉันเป็นแบบคำนวณต้นทุน หรือแบบเสียสละอย่างสิ้นเปลือง ฉันกลัวที่จะเสียเปล่าในสายตาของโลกหรือไม่ อะไรคือสิ่งที่มีค่าที่สุดที่ฉันสามารถเทลงที่พระบาทของพระเยซูในวันนี้ อธิษฐานจากใจ ข้าแต่พระเยซู ขอบคุณสำหรับแบบอย่างของหญิงที่ได้ถวายสิ่งที่ดีที่สุดแด่พระองค์โดยไม่เสียดาย ข้าพระองค์สารภาพว่า บ่อยครั้งที่ข้าพระองค์ยึดสิ่งต่างๆ ในชีวิตไว้แน่นเกินไป และมอบให้พระองค์เพียงเศษเสี้ยวที่เหลืออยู่ ขอทรงยกโทษให้ข้าพระองค์ด้วย ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์เห็นคุณค่าของพระองค์สูงยิ่งกว่าสิ่งใดในโลกนี้ และประทานความกล้าที่จะทุบภาชนะแห่งชีวิตของข้าพระองค์ และเททั้งหมดลงที่พระบาทของพระองค์ เพื่อเป็นเครื่องบูชาและการนมัสการที่พอพระทัยในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน ข้อท่องจำ ยอห์นบทที่ 4 ข้อ 23 แต่วาระนั้นใกล้เข้ามาแล้ว และบัดนี้ก็ถึงแล้ว คือเมื่อคนที่นมัสการอย่างแท้จริง จะนมัสการพระบิดาด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะว่าพระบิดาทรงแสวงหาคนเช่นนั้นมานมัสการพระองค์ ส่งต่อและสร้างสาวก การสร้างสาวกคือการสอนให้คนอื่นรู้จักคุณค่าของพระเยซู จนยอมสละทุกสิ่งเพื่อพระองค์ จงเป็นแบบอย่างของการนมัสการที่เสียสละ แล้วสาวกของคุณจะเรียนรู้ที่จะถวายน้ำมันหอมของเขาแด่พระคริสต์เช่นกัน